ทำไมตัดผังผืดด้วย Trifill Pro กับ Cannula Subcision เนี่ยของปอนถึงบวมน้อยกว่า เพราะสิ่งที่เราใช้เนี่ยคือแก๊ส ซี โอ ทู นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเกลือ เราไม่จำเป็นต้องบล็อกยาชา สิ่งที่ใช้เติมเข้าไปเนี่ยคือมีบวมแค่ลมกับบวมแค่สารกระตุ้นคอลลาเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการบวมมันน้อยกว่าอยู่แล้ว สอง คือเวลาเรายิงตัวลมเข้าไปตัดผังผืดเนี่ยมันไม่ได้แบบตัดไปฟึบหายไปทั้งแถบครับ มันจะออกไปเฉพาะจุดประมาณหนึ่งเซนในจุดที่ปอนตัด มันจะสามารถออกแบบการรักษาตัดผังผืดเฉพาะบุคคลได้ แล้วก็ปรับระดับความลึกได้ มันก็เลยทำให้ไม่ต้องบวมลมทั้งหน้าหรือบวมน้ำเกลือทั้งหน้าครับแบบอย่างเงี้ยหลังทำทันทีนะครับก็จะบวมแค่นี้เองประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อาการบวม หนึ่งถึงสอง วันก็หายนะครับอันดับที่ สาม คืออาการช้ำมันขึ้นอยู่กับคนครับมันจะมีรอยเข็มเล็กๆ แต่ไม่ได้เรียกว่าอาการช้ำนะครับไม่ได้ม่วงช้ำเขียวแบบคนที่ต้องพักฟื้นหน้านานๆตัดผังผืดด้วยตัว air subcision ถ้าเทียบกับด้วย cannula เนี่ยปอนก็จะเลือกการตัดผังผืดด้วย air subcision นะครับข้อดีมันตัดแม่นมันตัดเสร็จมันเติมสารกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ระเบิดตัวสารกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยให้กระจายเป็นเม็ดเล็กๆไปในชั้นผังผืดแปลว่าโอกาสที่เนื้อกลับจะมามีผังผืดหรือยุบเป็นหลุมสิวอีกยากขึ้นแล้วก็การกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยก็จะทำให้การรักษาหลุมสิวประหยัดเวลาเห็นผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นนะครับใครตัดผังผืดวิธีไหนอยู่ก็เมนมาแชร์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับ